ล้างมันให้สะอาดนะคะ ให้น้ำน้ำเปล่าเป็นสีสีใสๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใสแล้วนะคะ ล้างสามน้ำ ชฎาล้างสามน้ำค่ะ น้ำเขาจะใสแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเดี๋ยวจะเอามันที่ล้างไว้เมื่อกี้เอามาหั่นนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อจะได้เอาไปปั่นแล้วมันจะได้เนื้อเขาจะได้นุ่มๆค่ะ หั่นประมาณเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหั่นชิ้นบางๆอย่างนี้ จะได้ปั่นง่ายๆค่ะ จริงๆขูดเอาก็ได้นะคะ เพื่อนๆถ้ามีที่ขูดขูดเอาก็ได้ค่ะ ถ้าใครสะดวก แต่ชฎาว่าปั่นเอาหั่นอย่างนี้แล้วก็ไปปั่นเอาเลย มันจะสะดวกกว่าแล้วก็เร็วด้วยค่ะ แล้วก็หั่นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ ปั่นได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวชฎาขอไปปั่นก่อน เออขอไปหั่นก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงตอนปั่นเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ เดี๋ยวมาทีนี้ก็ถึงเวลาปั่นแล้วนะคะ เราก็มันที่สับไว้ที่หั่นไว้ก็ได้ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ชฎาจะเอามาใส่เครื่องปั่นนะคะ เดี๋ยวชฎาใส่ทีละครึ่งนะคะ เพราะว่าปั่นเยอะทีนึงแล้วเขาจะกระเด็นออก จากปั่นนะคะ ชดาว่าจะปั่นสองครั้ง แล้วก็กับน้ำเปล่าที่เตรียมไว้นะคะ แล้วน้ำเปล่าส่วนผสมเดี๋ยวชดาจะเขียนไว้หน้าใต้หน้านะเอ่อด้านล่างคลิปนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ ก็จะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ แล้วก็ชดาก็จะเอาน้ำตาลใส่ค่ะ ก้มกล้องลงนิดนึง นี่ค่ะ น้ำตาลใส่ เดี๋ยวส่วนผสมชดาจะเขียน เอ่อ เอา เอาไว้ในใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆค่ะ เยอะอยู่นะเนี่ย ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ใช้มือผสมผสม ให้น้ำตาลละลายค่ะ แล้วก็ชดาก็เอาแป้งเท้าใส่เลยนะคะ แป้งเท้าใส่ลงไปเลย แป้งเท้านี้ใส่เพื่อจะให้เขาอ่า มี มี อ่า เนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มเหนียวหนึบหนึบค่ะ ทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูตอนนึ่งอีกทีนึงนะคะ มะพร้าวก็คงพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวออกจากหม้อก่อนนะคะ จะได้นึ่งขนมต่อค่ะ เวลาเรานึ่งขนมเสร็จแล้วนะคะ เพราะเราต้องเตรียมมะพร้าวก่อนนะคะ เพื่อ เวลาขนมเสร็จเราต้องคลุกมะพร้าวเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ติดกันค่ะ เพราะว่าขนมมันห้านาทีนี้เขาจะเหนียวมากค่ะ เราต้องคลุกมะพร้าวเลย ให้เขาแบบจะได้ไม่ติดกันเกลือใส่ด้วย เพราะว่าให้มีหวานหวานเค็มเค็มมันมันค่ะ เกลือชดาใส่ประมาณ ใส่ประมาณนี้นะคะ ใส่แค่นี้ดูก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลองชิม ก็เดี๋ยวเอาชฎาเอาขนมใส่ถาดเลยค่ะ ถาด ชฎาจะไม่มีที่นึ่งที่นึ่งจะแบบว่าเอ่อมันนี่นะคะแต่ว่าเวลาเอาออกจะเอาออกยากมากชฎาสั่งเอ่อที่นึ่งแล้วมาใส่นึ่งกับกระทะค่ะแต่ว่าเขาสั่งไปแล้วค่ะเขายังไม่มาส่งคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้ละค่ะอันนั้นอาจจะนึ่งง่ายมากเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะประมาณยี่สิบนาทีพร้อมที่จะ เอานึ่งได้แล้วค่ะ น้ำก็เดือดแล้วค่ะ เขาก็จะเป็นข้นๆอย่างนี้นะคะเป็นครีมครีม นี่ก็เอาใส่ ถ้าเกิดเขาเหลือง แบบเป็นใสๆแล้วก็เขาก็สุกแล้ว ชฎาใส่ เต็มถาดเลยดิ เขาจะได้แบบ ต้องทับๆอย่างนี้นิดนึงนะคะให้เนื้อเขา ลงไปในในไอ้ถาดแน่นๆนะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่หม้อ นึ่งเลย มองเห็นไหม เราก็ปิดฝาไว้ประมาณนึ่งประมาณเอ่อยี่สิบนาทีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่เอ่อสุกเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเอาออกจากหม้อนี่ยากมากเพราะมันมันพอดีกับหม้อเลยค่ะชฎาลำบากตรงนี้เวลาจะนึ่งนึ่งขนมเอ่อมันห้านาทีนะคะยากมาก เดี๋ยวเอาอันนี้เอาไว้ก่อนนะคะหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาถาดใหม่ใส่เนาะ นึ่งอีกรอบ เนี่ยค่ะเดี๋ยวชฎาจะเอาออกจากถาดแล้วนะคะเขาเริ่มเริ่มเย็นแล้วค่ะ จริงๆให้เขาเย็นกว่านิดนึงก็ก็จะออกง่ายแต่ว่าไม่เป็นไร ให้แบบ พอออกได้ เมื่อกี้ชฎาชิมดูแล้วนะคะอร่อยมากเลย กับมะพร้าวมะพร้าวชฎานึ่งก่อนเพราะว่า เขาจะได้เก็บไว้นานๆได้ค่ะเก็บไว้ละอ่าพรุ่งนี้ก็ทานได้อะไรอย่างเงี้ยมันมะรืนก็ทานได้เพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่นึ่งก่อนมะพร้าวเขาจะบูดแล้วก็จะทำให้เสียค่ะ นี่ค่ะ อื คลุกเคล้ากันอย่างนี้นะคะ เขาก็จะไม่ติดกัน ถ้าเกิดเราไม่มีมะพร้าวเนี่ยติดกันหนึบหนับเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงตอนเสร็จนะคะ
หน้าตาน่าอร่อยไหมคะเพื่อนๆ ดาก็ขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง T CHADA U.K ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ